เฮ้ยพนม หลับสบายไหมจ๊ะ ไอ้ตื่นได้แล้ว ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกันในเกม Core Keeper part ที่สองนะ คิดว่าจะไม่ค่อยมีใครดูแล้ว แต่ก็มีคนดูนะครับ เดี๋ยวนี้เราไปไหนดีครับเนี่ย รู้สึกว่า part ที่แล้วนะครับ เราตีไอ้ตัวใหญ่ครับ ไอ้เบิ่มเบิ่มนะฮะ แล้วก็จะได้ของมาชิ้นหนึ่งนะ อันนี้ครับ นี่ในตาเกิร์ด อันนี้นี่นี่นี่ นี่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าใส่แล้วได้อะไร เอาไปใส่เลยครับ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้มีหลายตัวเลยนะครับ แล้วก็ต้องไปหาชิ้นส่วนนะ ชิ้นส่วนจากกล อัญมณีโบราณอะไรพวกนี้ด้วย เอามาใส่นะมันถึงจะเปิดนะครับ คือเราหาแค่อันนี้ไม่พอ ตอนนี้ผมก็ครับ อันนี้ได้แล้ว นี่โต๊ะดีบุกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขั้นต่อไปจะเป็นโต๊ะเหล็ก ซึ่งเราต้องไปหาเหล็ก แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเหล็กหาจากไหน แต่แท่งดีบุกเนี่ยหาจากไหนวะเนี่ย เออ มีอันนี้มาด้วยนะ นี่ฮะ อะไรวะ ตาข่ายจับแมลงครับ เราสามารถจับแมลงได้ ก็มีระบบตกปลา มีระบบเลี้ยงสัตว์นะครับ เอาอันนี้ไปเผาก่อน โอ้ได้แร่มาเยอะมาก นี่ผมไปเล่นนอกรอบมานะครับ ฟาร์ม นะ แล้วก็มีการปลูกพืชด้วย ปลูกพืชเล็กน้อย แล้วก็ปรุงอาหารนะครับ เกมนี้ตอนแรกปรุงไม่เป็น ปรุงยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่นี่ครับ เราก็เอาปลาไปใส่ นะ แล้วก็เอาเบอร์รี่ไปใส่ ก็จะได้เป็นเมนูใหม่นะครับ ซึ่งไม่รู้เป็นเมนูอะไรสุ่ม แล้วก็นี่ด้วยครับ พวก monster นะ เราต้องสร้างบ้านปิดทางเข้านะครับ เดี๋ยวไม่งั้นน้องจะกระโดดเข้ามาข้างในนะ ก็ต้องระวังเอาไว้ อันนี้อะไรเนี่ย ซุปเห็ดสีลม ไม่ใช่ ซุปเห็ดสีส้ม เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มอาหาร เดี๋ยวต้องสร้างทางรถไฟด้วยนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการเดินทางนะ เดี๋ยวเราจะไป จับน้องตรงไหนดีวะเนี่ย ตรงไหนใกล้ๆบ้าน เดี๋ยวเราไปจับน้องกันครับ น้องอยู่ไหนวะเนี่ย น้องอยู่ไหน ไอ้พวกเห็ดพวกนี้ เราแพรรี่ได้ครับ อุ้ยอุ้ยหลบหลีกเหรอ ว่าเจ๋งอะ เอออืมเห็ดเกเร ได้อะไรมาวะเนี่ย เสื้อหมอผีอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ตรงนี้อันตรายมากครับ นี่เราต้องตีมันตอนหัวส้ม อุ้ยต้องหลบก่อนอันนี้ ตีทีเลือดลดโคตรเยอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้า เอ้ยส้มอะไรมันก็โดนมันก็เสร็จกูขนาดแหละ <laughs> นี่ไง น้องมิกิที่เราตั้งชื่อไว้อยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องจัดการไอ้พวกเห็ดเกเรนี่ก่อน มันจะทำให้เรา ทำงานลำบาก วิธีการใช้งานสายจูง อุ้ยเดี๋ยวนะเราต้องจัดการไอ้นี้ก่อน มึงนี่ ใช่เวลาไหมฮะใช่เวลาไหม นี่เราต้องเอาไปคลิกขวาที่น้องเราก็จะจูงแล้ว อ่ะเดิน เดินเร็ว ไม่ยอมเดินเว้ย เราติดอะไรอ่ะ ออกมาออกมานั่นแหละไปไปอยู่บ้านเดียวกัน ไปเร็ว นี่ครับน้องจะไปอยู่บ้านเดียวกับผมแล้วนะฮะ จะเอาน้องมาทำเป็นอาหารไม่ใช่ เอาไปเป็นเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆที่ฟาร์ม มามา เราจะไปไว้ตรงไหนดีเนี่ย ไว้ตรงไหนดีนี่ไงเขียวๆเนี่ยน่าจะดีครับ นี่เลยอยู่นี่นะลูกนะ เอ๊ะน้องกินเห็ดไหมลูก ดูซิว่าน้องจะผลิตอะไรให้นะครับเดี๋ยวเราก็เลี้ยงน้องไว้ก่อนแล้วกันรอน้องแบบว่าผลิตนู่นผลิตนี่มาให้แล้วก็มาดูผลงานเดี๋ยวเราไปผจญภัยกันต่อดีกว่ารู้สึกว่าจะมีจุดหนึ่งนะครับที่ผมเดินไปเจอแล้วยังไม่ได้เข้าไปนะเฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ นี่ตัวอะไรด้วยน่ะ อุ้ยแล้วมอนน่าจะดุมากแถวนี้นะ ไม่รู้ตัวอะไรโอ้ตีกันยับเลยครับแถวนี้ของ drop เพียบ ใครมันอาละวาดแถวนี้วะเนี่ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ยบี golem เหรอ อุ้ย troll มี troll ด้วยครับโอ้โหไปแล้วครับอยู่ไปได้แล้วตัวอะไรไม่รู้แต่เราสู้ได้นะครับนี่เราจะ เราจะสู้ให้ดูครับนี่ไม่รู้มันตายกี่โมงนะ ฆ่ามันก่อนเราเป็นนักสู้อยู่แล้วครับเรื่องแค่นี้จิบจิบชอบอย่างเดียวคือมันเดินช้าเนี่ยนะ มานี่มาตรงแสงสว่างสว่างนี่คนดูจะได้เห็นว่าตัวอะไรนะอุ้ยเกือบแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตีใครอยู่อะน่ะ เออ อุ้ยมันตายแล้วทุกคนมาอีกแล้วเหรอเห็ดน่ะฮะมาอีกแล้วเหรอรอพี่มีอาวุธดีๆก่อนเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้จักรู้สึกว่าจะมีจุดส้มๆอยู่ที่แมปนะครับมันจะเป็นจุดส้มๆน่าจะเป็นพื้นที่อะไรสักอย่างเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูซิคืออะไรอ่ะตรงนี้มันโบราณสถานเหรอ เฮ้ยต้องหาอะไรมาใส่หรือเปล่าวะแถวนี้มีแร่ประกายประกายเยอะแยะไปหมดเลยน่าขุดมาก แต่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเขาตรงนี้มีน้ำ แต่เราสามารถทำสะพานได้วางก่อนเฮ้ยวางได้เว้ยเอาว่ะ นี่ฮะแล้วก็โอ้โหแถวนี้ นี่แร่อะไรวะเนี่ย แร่เพียบหุ้ยเดี๋ยวนะแผ่นดินไหวอีกแล้วเหรอ สถานโบราณที่ถูกลืมหุ้ย หุ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ โอ้ อุ้ย ยกระดูนไอตัวหนอนๆน่ะ อันนี้แร่อะไรครับเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวได้แร่มาใหม่ครับแร่เหล็ก ว่าเจ้าแถวนี้มันเป็นจุดแร่เหล็กนี่เอง โคตรชอบเอาเลยครับขุดก่อน นะขุดก่อนเลยอย่างแรกโนเนื้อเรื่อง บอสเบิร์ดอะไรไม่สนใจครับเราขุดแร่ก่อน โอ้นานๆจะเจอทีเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านนี่โอ้โหอย่างไกลฮะ ไกลจัดแล้วต้องหา warp แล้วแหละทีนี้มันจะมี มีให้ตี warp สักที่หนึ่งนะ จะได้แบบว่าไม่ต้องเดินไกลๆแล้วผมจำทางกลับไปได้แล้วแถวนี้มันเป็นหินแข็งนะครับเราขุดลำบากหน่อยเราต้องไป up level สิ่งของของเรา นะแถวนี้มืดมาก มืดจัดโอ้โห อะไรครับเนี่ย เปิดไฟก่อนแล้วกันอ่ะ นี่ตัวอะไรอ่ะจับได้ไหม เฮ้ยตรงนี้เหมือนจะมี เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี หรือโอ้โหผีครับไม่ใช่ เอ็น พี ซี บอกได้เลยว่าน่าสนใจ นะเพราะว่าผมไปฟาร์มจุดธรรมดาเรียบร้อยแล้ววันนี้ part สองเอาแบบว่าที่ใหม่ๆเลยดีกว่าจะได้ไม่น่าเบื่อรู้สึกว่าอีเตอร์จะพังก่อนนี่อะไรวะเนี่ยเหมือนทอง เอาขุดทองเฮ้ยได้ทองมันจริงๆด้วยเอาว่ะ <laughs> ขุดทองว่ะ เอ้ยผมว่าโต๊ะครับต่อไปต้องเป็นทองแน่เลยอันนี้น่าจะมี สิ่งมีชีวิตที่อันตรายนะครับ ดูซิว่าเราจะกลับบ้านได้อย่างไร ถ้าเราขุดตรงดิ่งขึ้นไปเนี่ย ก็จะง่ายอยู่แต่ถ้าเราเดินกับทางเก่า ลำบากเฮ้ยตรงนี้เฮ้ยตรงนี้สว่างสว่างลองขึ้นไปดูดิ นี่สว่างสว่างเนี่ยอุ้ย นี่บ้านผีสิง บ้านผีสิงครับตรงนี้คือจุดอะไรวะเนี่ย ไปเก็บได้ด้วยอ่ะนี่เก็บให้หมด แล้วพวกนี้มันคือหินอะไรวะเนี่ย เอาไหนอันนี้ทิ้งได้ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันอันนี้ทิ้งไว้ก่อน แถวบ้านมีเยอะแยะ เออ นี่อะไรอ่ะ ขุดได้ไหม อุ้ยขุดได้ด้วยน่าจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับอุ้ยนี่อะไรอ่ะทุบได้ด้วย ตรงนี้ จุดที่เรามาตอนแรกปะ อุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ไม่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  ไม่ไม่เราจูกได้ไหม แล้วเราฆ่ามันดีกว่าเออ มาดิมาดิแน่จริงก็เข้ามา มาดิมาตาของเจ้า มาดิมาได้แน่จริงก็เข้ามา ตอนนี้โล่งๆเลยครับแต่มีเมือกเมือกอาจจะอันตรายนิดหน่อยมาได้มาได้พี่เนี่ยชอบล่าตัวใหญ่มาก ตัวเล็กๆเนี่ยธรรมดาเกินไป มันคือโทรครับถืออันนี้ด้วยกระบองใหญ่ๆอยู่ใกล้ๆน่าจะตายครับทีเดียว จากมอนเกมนี้นี่ที่ตีโคตรแรง เอาเวทมั่งดิ ไอ้แหน่เอออุ้ย อะไรอีกอะ หนอนมาอีกแล้วเหรอนี่ไง มาอีกแล้ว มันทำทางเพิ่มให้เราครับเอากินอาหารอันนี้ไปครับที่มันเป็นอาหารที่สร้างด้วยดอกทิวลิปเรืองแสงนะครับเวลากินนี่คือแบบว่าสว่างเลยเราก็เดี๋ยวหาทางกลับบ้านกันดีกว่า เมื่อกี้นี้หนอนยักษ์มันทำทางไว้ให้เรานะครับไอ้ที่นี่ที่ไหนอ่ะนี่ฟาร์มเห็ดนะครับเราต้องระวังเห็ดเกเรให้ดีฮะ นี่แน่ ตัวนี้มีบ้านคนด้วยครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยของใหม่ ของเยอะแยะไปหมด โอ้โห เห็ดเกเรเต็มไปหมดอะไรวะเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย โอ้โหผมว่าผมมาผิดทางแล้วแหละนี่ไม่ใช่แถวบ้านเราครับ ที่ไหนก็ไม่รู้โอ้ยอะไรวะจะด้วยผมหลงทาง ผมหาทางกลับบ้านไม่เจอ เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อนแล้วกัน เอ้บ้านคุณอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ย ขอกลับบ้านก่อน ที่นี่มันที่ไหน ถ้าเดินขึ้นไปก็ถึงบ้านแล้วอะแต่รู้สึกว่าไม่มีทางไปเลยทางกลับบ้านเราอยู่ทางนี้ เดินขึ้นไป อุ้ยตัวอะไรอะอุ้ยไอ้นี่มันทำอุ้ย อุ้ย ตีทีเดียวตาย บ้าบอตัวอะไรเนี่ย โอ้โห แล้ว แล้วเราตายตรงไหนวะเนี่ย น่าจะแถวแถวนี้นะครับ อ่านี่ไงมีจุดบอกไว้ว่าตายตรงนี้แล้วเราจะกลับโอ้โหกลับอย่างไกลครับตัวอะไรวะ มึงคือตัวอะไรอ่ะ มึงตีโคตรแรงเลยกูแขน กูแขน มึงทำให้กูเป็นแบบนี้ มึงทำให้กูเป็นแบบนี้โอ้โห ไม่ไม่ กูแขนกูแขน กูแขนมึงกูแขนมึงอืม มึงทำให้กูตาย มึงเป็นบอสปะเนี่ย เออ อุ้ย อุ้ยอย่าอย่าให้มันตีได้ เออมันตายแล้ว มึงตัวอะไรเนี่ยยังถึกอะครับ ตีแรงด้วยทีเดียวตายไปดีกว่ากลับบ้านก่อนครับอีเตอร์พังมาบ้านแล้วจ้า อุ้ยได้ขนมาอย่างนี้เลยเหรอคือน้องโยนขนมาให้เราครับมาดูกันครับว่าเมื่อกี้นี้เราเราได้แร่แร่เหล็กมานะครับหลายอันเลยเผาแร่เหล็กก่อนแล้วกันเราได้แร่ทองคำมาด้วยครับแต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนั้นน่าจะต้องสร้างโต๊ะคราฟอันใหม่มาหรือเปล่าเฮ้ยมีแครอทด้วยเอาแครอทไปปรุงอาหารนะครับนี่ดูซิแครอททำอะไรได้บ้าง มีเนื้อใส่ลงไปเลยได้เมนูอะไรมาไม่รู้ เป็นเมนูลับสุดลับตำรับ dungeon ได้เป็นอันนี้มาครับ สเต็กเนื้อสัตว์ กรุบกรอบวิเกาะบวกยี่สิบสามด้วยสิบนาทีอย่างแจ่ม เราทำอีเตอร์ดีบุกได้แล้วครับได้อีเตอร์ดีบุกมาเพิ่มอีกอันหนึ่งนะเพื่อช่วยในการขุดเนี่ยแหละ ได้แหวนมาใหม่ แหวนอะไร แหวนหินนะครับ damage ขุดบวกสิบสี่จังแจ่มเอามาเลย ตรงนี้มีไข่ด้วย อุ้ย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 โอ้ยิงโอ้ ทีเดียวตาย โคตรแรง บ้าไปแล้วเป็นตัวอะไรเนี่ย วิ่งกลับไปใหม่อีกรอบโอ้ยังแรงอะครับ ตัวอะไรไม่รู้ตีแรงมากตีมาเป็นไฟเลยผมนี่เป็นคนมีไฟเลยครับของกูอยู่ไหน เอาของกูคืนมา ไง หลุมศพของฉันอะ หลบก่อนเลยกัน ผมว่าเกมนี้ถ้าเราจะเล่นเราต้องเล่นแบบว่า เดินตรงอย่างเดียวเลยอะตรงไปทักที่ใดที่หนึ่งอะซ้ายทีขวาทีนี่อย่างมึนอย่างงง จำทางไม่ได้ด้วย ได้กุญแจทองแดงมาแล้ว กล่องที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราอะครับเฮ้ยไอพวกนี้นี่มาทำไมเนี่ยฮะ มาทำไมกลับไป มาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วมาอีกแล้วตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยโอ้ตัวยังใหญ่เลย มาเดินมาทางเดิมเหรอเนี่ย คือถ้าเราไปอยู่ตรงทางที่มันกำลังเดินนี่คืออาจจะตายได้เลยนะครับแล้วก็มาเก็บที่มันทำเอาไว้เป็นมึกเมือกเต็มไปหมดอ่ะตรงนี้มีทองให้เก็บด้วยขุดทองหน่อยแล้วกัน เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ของโบราณ ตรงนี้มีทางไปอีกทางหนึ่งแล้วก็จะมีมอนโหดๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมไม่ไปดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฝั่งไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหินระเบิด หินถล่ม อะไรวะเนี่ยถ้าโดนนี้นี่น่าจะหัวแตกแต่ได้นี่มาด้วยแร่ นี่อะไรอ่ะ อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อมันสุ่มครับ เฮ้ยมันได้อะไรเนี่ยแอมโมไนท์ อันเมื่อกี้ได้แอมโมไนท์มาด้วยฮะขุดทองครับขุดทอง ผมชอบเลยขุดทองเนี่ยสวัสดีเพื่อนๆ ผมไม่อยากยุ่งกับมันเลยวะรอมันมาใกล้ๆก่อนแล้วก็จุดระเบิดใส่มันดูที่ว่ามันตายหรือเปล่า ไอ้ตายหรือเปล่าวะ ออกมาใจออกมาเลยแน่จริงออกมา มันไม่เดินมาทางนี้เลยเว้ยเหมือนมันรู้ว่ามีระเบิดอ่ะนั่นไง เฮ้ย เฮ้ยอีกทีนึงระเบิดแน่ มาดิ แน่จริงออกมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันรู้ว่ะ มันรู้ว่ามันมี เอ้าจุดระเบิดให้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ตายมันไม่ตายไปแล้วหนีก่อน มาอีกตัวแล้ว มาครับ ตัวยังใหญ่ เหมือนมันจะวิ่งวนๆอยู่แถวนี้นะครับ วิ่งวนเรื่อยๆ อุ้ยได้แร่มา โอ้แถวนี้แร่เยอะมาก โอ้แร่ยังเยอะครับตรงนี้ผมยังชอบโบราณสถาน ที่นี่ที่ไหน มีแครอทด้วยครับนี่มันเมืองโบราณตรงนี้มีนี่ด้วยครับอะไรก็ไม่รู้นี่อะไรอะแครอททองคำเก็บยังไงของเต็มแครอททองคำเป็นของข้าแล้ว โอ้นี้เอาไปปรุงอาหารได้ครับ พลังชีวิตบวก ห้าจุดสี่ ทุกวินาทียี่สิบวินาทีเอาเรื่อง รื้อหมดเลยครับไม่ใช่บ้านเราเรารื้อหมด โอ้มีตัวมีมอนมาใหม่อีกแล้ว ตัวอะไรไม่รู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตีโคตรเร็วแล้วโหแล้วเดินกังไกลเดินไกลจัด โอ้โห ดีนะแร่ยังมีอยู่ในตัวครับ เอาแร่ไปเผาให้หมดเลยจุกๆเลยครับเมื่อกี้นี้อะไรก็ไม่รู้กลับไปกู้ของรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ครับกู้ไหลกู้แล้วกู้จนแบบว่าขี้เกียจจะกู้ <laughs> โอ้โหยังไกลอ่ะว่าไม่มีวาร์ปด้วยกุญแจนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ครับกุญแจน่าจะไปกระสบไปแล้วอยู่ที่ศพ โอ้โหแล้วไปอย่างไกลไกลชิบหายไอตัวเมื่อกี้มันตัวอะไรวะตีโคตรแรงเอ้ยฉันมาเอาของศพคืนอะนะไปแล้วล่ะ อยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วครับอันตรายเกินกลับบ้านนี่คือวาร์ปกลับไปได้ด้วยนะต้องเดินเอาอะเดินปกติอะ เดินโอ้โหนี่นี่เดี๋ยวเราก็ตีฟรีได้ไหม ตีฟรีไปแล้วกัน เออตีฟรีฮะ <laughs> เจอคนเหลี่ยมให้ถ้ามันปาของได้นี่มันปาใส่เรามั้งเนี่ยมันมันตุยแล้วฮะ เราไปเก็บของกันก่อน อุ้ยได้อันนี้มาด้วย ได้ขวานครับเฮ้ยอย่างแจม เวลเจ็ดครับโอ้โหเอามาใช้แทนดาบเลยอุ้ยนี่ตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ยได้เนื้อมาด้วยครับนี่ทางไปไหนวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าคือทางที่โอ้ไม่ไม่ไม่ ไม่ไป ไม่ยุ่งมาลองขวานหน่อยมา มาลองขวานหน่อยหูทีเดียว ทีเดียวตายครับของโคตรดีมาเลยขอลองกับไอตัวใหญ่หน่อยดิ มาดิมาดิ ทีเดียวตายเวลา อุ้ย มาดิ ทีละสองร้อยโคตรแจ่มครับอันนี้ ของเขาดีจริงๆ อือหือ ชาร์จได้ด้วย โอ้โหอย่างแจ่มครับ บอกเลยว่าพวกเห็ดกีกี้พวกนี้กลายเป็นหนอนแน่นอนนะ เจอกันเจอกัน <laughs> บอกเลยว่าพี่พอใจ ทีเดียวตายนี่พี่ชอบ <laughs> มึงตายไอ้พวกเห็ดนรก <laughs> เป็นเสี้ยนหนามมาตั้งนานนะนะ แกเป็นเสี้ยนหนามมาตั้งนานนี่มึงโดนแน่โดนแน่นี่กูชาร์จเลย โบะสามร้อย damage ไม่ต้อง ปึ้ม เออทีเดียวล่วงๆครับบอกไว้ก่อนว่า จังจุกอะครับไข่ล่าเริง เรามีไข่ล่าเริงว่ะสามารถฟักได้ด้วย เมื่อกี้เครื่องฟักเราอยู่ไหนวะนี่ไง ไข่ล่าเริงไปฟักเอ้ยนี่ไงฟักได้ครับ รอไปโอเคเมื่อกี้เราได้กุญแจมานะครับเดี๋ยวเราลองดูซิว่านี่ไงนี่ไง กุญแจทองแดง เรามีแล้วนี่ เออ อุ้ยได้ได้เป็นแร่ดีบุกนะครับ แล้วก็มีกิจสนิมเคอะมาด้วยเอาของกลับบ้านด้วย นั่นแหละเมื่อกี้เราได้ดีบุกมาแล้วนะครับแล้วก็ทำเป็นโต๊ะงานเหล็กได้เลยนะโต๊ะปรุงยาเฮ้ยนี่น่าสนใจครับเราใช้แต่แท่งเหล็กก็ได้นะว่าแท่งเหล็กหาง่ายกว่าดีบุกอีกดีบุกไม่รู้หาจากไหนหาไม่เป็นนะใครรู้ก็ฝากบอกด้วยนะฮะ ว่าดีบุกหาที่ไหนได้ นะก็เอาดีนี่แหละเอาวางแท่งเหล็กไปเลยครับ เพราะว่ามันน่าจะคราฟได้เหมือนกันนี่ ดูครับทุกคน เกินเกินจอมาเลยอ่ะใช้อะไรบ้างอ่ะใช้เหล็กสิบแท่งทองแดงแท่งทองเราต้องมีแท่งทองก่อนนะถึงจะทำเกาะได้นะครับนี่ใช้ทองเยอะด้วยนะอ่านี่ไงเตาหลอมแต่ต้องมีดีบุกด้วยห้าอัน <laughs> ดีบุกหาจากไหนวะเนี่ย เตาเผาช่างหลอมนะครับแล้วก็มีโต๊ะหลอมกุญแจ อ่าโต๊ะอ๋อนี่ถ้าเราหลอมกุญแจทองแดงก็สามารถไปไขได้เหมือนกันนะเนี่ยนะเดี๋ยวเราไปต้องไปฟาร์มอันนี้ก่อนนะครับฟาร์มดีบุกอีกนะหาที่ไหนวะดีบุกเนี่ยเดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนบ้างลงข้างล่างเบื่อแล้ว นี่น่าจะเป็นแร่ดีบุกหรือเปล่าโอ้ ขุดมาตั้งไกล เพิ่งจะเจอแร่ดีบุกครับผมขุดมาตั้งไกลเพิ่งจะมาเจอแร่ดีบุกเป็นตัวเป็นตนเป็นก้อนๆนะ ขุดมาตั้งนาน คือเราไม่ได้มาทางด้านบนนะเรามาจากด้านล่างก็เลยเจอแต่แบบว่าเจอเหล็กอะไรเงี้ยก่อนแล้วตรงนี้แบบว่าศัตรูน้อยมากไม่ค่อยมีศัตรูเลยนะ คือด้านล่างนี่แบบว่าเหมือนทินน่ะเออเรามาทินเลยครับ อันตรายมากตรงนี้มีทองด้วย เออเฮ้ยรู้สึกว่าหนอนมันจะวิ่ง มาทางนี้ด้วยเนี่ย นี่ครับ มีรอยหนอนกำลังวิ่งมาทางนี้ โอ้มีของให้เก็บเพียบอุ้ยอุ้ยไม่ไม่ตัวนี้ไม่เอาวิ่งโคตรเร็วโดนมันตีเดียวอาจจะตายได้เลยนะอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆไม่อยากอยู่ใกล้ๆมันครับผมบางมาก มันตีทีนึงแบบว่าเลือดแทบหมด แล้วตีเร็วด้วย มันเป็นคนป่า อุ้ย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 โอ้ มีนักธนูด้วยครับ ตีทีเลือดหมดไปครึ่งหนึ่ง กลับบ้านดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้วฮะแถวนี้เถื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ผมว่าผมกลับบ้านก่อนแล้วกันนะไปคราฟของที่มันแบบว่า แจ่มๆมาใช้มีน้องมาแถวบ้านเราตัวหนึ่งนะครับนี่ ไม่รู้ว่าหลุดมาได้ยังไงนะเดี๋ยวเราพาน้องกลับบ้านดีกว่ามานี่ลูกมานี่เดินมา น้องเป็นตัวอะไรวะเนี่ย เหมือนแพะนะครับมีเข่าด้วยครับเป็นแพะมานี่เลยลูก อาจจะแคบนิดหน่อยนะ น่าจะอยู่ได้ นะครับนี่เอาไปเป็นเพื่อนเจ้ามิกกี้ นี่ ตั้งชื่อว่าอะไรดีครับ ตั้งชื่อว่ามีชื่อมิกิก็ต้องเป็นกิมินะ <laughs> น้องชื่อกิมินะครับแล้วก็มิกินี่มาเป็นเพื่อนกันเลี้ยงคอกเล็กๆไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ขี้เกียจเลี้ยงใหญ่ นะ นี่น้องกินแล้วน้องกินแล้วดูซิว่าน้องจะ drop อะไรงำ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  โอ้กินดีสามอันเลยเหรอ แสดงว่าหิวจัดเลยฮะดูซิว่า drop อะไรให้ ไม่ drop เลยเหรอ เอ้ย นายเนี่ยไม่ drop หน่อยเหรอไข่ไม่รู้ว่าได้หรือยังเนี่ยเออนี่ไงได้แล้ว นะครับเพิ่งจะเสร็จพอดีเลย แล้วเราต้องทำไงต่อ เอามาวางเหรอ อุ้ยอุ้ยอะไรอะ ได้ตัวอะไรมา อาวรักนะครับเป็นนกฮูกเหรออุ้ยน่ารักมาก อุ้ยได้นก อุ้ยน้องมีหัวใจด้วยอุ้ยน่ารักว่ะ นี่ครับแล้วก็เอาน้องเกาะขาเราไปด้วย เราสามารถซ่อมน้องได้ไหม ซ่อมน้องซ่อมน้องไม่ได้เว้ยเหมือนว่ามันจะมีขนมของน้องนะดูสิ มันมีขนมนี่ไงขนมน้องขนมน้องขนมน้องฮะขนมน้อง เอาขนมน้าไหม ฮะ เอาไหมขนมน้าเนี่ยเอาไหม อ่ะ นี่ อ่ะ อุ้ยบวกห้าสิบเลยครับบวกห้าสิบ เอ็กซ์ พี นี่ครับบวกอีกห้าสิบ เอ็กซ์ พี ยังแจ่มครับตอนนี้น้องเวลสองแล้วนะครับ แล้วเราอัพอะไรได้บ้างเนี่ย เนี่ยเราอัพปลูกพืชไปแล้ว มีอะไรอัพนี่นี่นี่อัพพลังกายเพิ่มได้ด้วย แล้วก็ที่เหลือนี่ต้องไปเก็บเรื่อยๆนะครับเหล็กเหมือนว่าจะหมดแล้วหรือเปล่าอ่ะโหเหล็กอยู่เหลืออยู่ก้อนนึง สงสัยต้องไปเก็บเหล็กก่อนนะครับไม่งั้น ไม่มีเหล็กใช้ อุ๊ย รีบเก็บรีบไปดีกว่าเดี๋ยวมันตามมาไปแล้วไปแล้วอยู่ไปได้แล้วเฮ้ยตรงนี้มีกล่องด้วยครับ เอา เอากล่องกลับบ้านได้ด้วย หีบเหล็กนะครับ เรายังไม่สามารถเปิดได้นะแล้วนี่แหวนอะไรวะเนี่ย แหวนไอเทมแปดเกาะสิบสามอ๋อเรามีแล้วนี่หว่าคือเราสามารถเอากล่องไปเปิดที่บ้านได้นะถ้าเราเปิดที่นี่ไม่ได้แต่เราเปิดที่นี่ไม่ได้อยู่แล้วครับ นี่อะไรวะเนี่ย กางเกงระเบิดกลับดีกว่ากลับดีกว่า กลับบ้านกันดีกว่าบ้านเราอยู่ไหนวะเนี่ยถ้าเราจะเปิดเราต้องมีกุญแจเหล็กก่อนคือเราสามารถ หยิบกล่องกลับมาบ้านได้มาเปิดที่บ้านนะงั้นเราต้องทำเบ้าหลอมครับเบ้าหลอมกุญแจเหล็กอ่ะที่หลอมกุญแจเหล็กต้องมีแผ่นไม้ทั้งหมดสิบแผ่นแล้วก็แท่งเหล็กแปดอัน อ่ะต้องทำแผ่นไม้ด้วยดีแล้วที่เราสร้างนี่ครับโต๊ะคราฟแผ่นไม้ งั้นก็คราฟแผ่นไม้ไปเลยสักประมาณ เป็นสิบ เอาเยอะๆเลยนะได้ใช้เยอะมากเตาเผาช่างหลอมนะครับก็ใช้ดีบุกห้าก้อนแท่งเหล็กห้าก้อนอ่าคราฟมาแล้วแล้วก็โต๊ะหลอมกุญแจ เอามาด้วยนี่วางไว้นี่เลยแล้วก็เผาทองนะครับเรามีทองกี่ก้อนเราเผาให้หมดไปเลยเบ้าหลอมเบ้าหลอมกุญแจ นี่ใช้อะไรกุญแจเหล็กนะครับโอ้โหต้องใช้เจ็ดก้อนเลยเหรอถึงจะเปิดได้นี่ครับเราทำได้แล้ว มา ต่อไปอะไร เปิดมาเป็น เหล็กเจ็ดก้อนนะครับ คุ้มอยู่ <laughs> เอาเหล็กไปทำกุญแจเจ็ดก้อนแล้วก็ได้เหล็กคืนมาเจ็ดก้อนนะครับแล้วก็อันนี้ เทวรูปซากแก่นพลัง ของมีค่าครับเอาไปขายได้อันนี้ แล้วก็เส้นใย แล้วก็อันนี้คืออะไรหมวกเหินหาวเลเวลเจ็ดไอเทมเลเวลเจ็ดพลังชีวิตสูงสุดบวกสิบเจ็ด barrier สิบเจ็ด mana บวกสองเฮ้ยน่าสนใจครับอันนี้เลเวลเจ็ดนะครับของโคตรแจ่มโอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าฝากติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับ กดไลค์กด subscribe ผมด้วย วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ